สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล 2024-2025 รอบลีกเฟส นัดที่ 4 วันพุธที่ 6 พฤศจิกายน 2567 เบซิกสตาร์ทพบกับมาโมในเวลา 22:30 น.ส่วนคืนวันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน 2567 เวลา 24:45 น.ได้แก่โอลิมเปียกอสพบกับเรนเจอร์ส ลูโดโกเรสพบกับแอตเลติกบิลเบา กาลาตาสรายพบกับสเปอร์ FCSB พบกับมิทิแลนด์ แฟรงก์เฟิร์ตพบกับสลาเวียปราก ยูนิยงแซนซิลัวสพบกับ RS โรมา นีสพบกับ FC ทเวนเต้ เอลส์บอร์กพบกับบรากา และโบโดกลิมพบกับคาราบัก ในขณะที่คู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในเวลา 3 นาฬิกาได้แก่ริกาสพบกับอันเดอร์เลช วิกตอเรียเพลเซนพบกับเรอัลโซเซดาด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับ PAOK ฮอฟเฟนไฮม์พบกับลียง ดินาโมเคียฟพบกับเฟเนบารอส ลาซิโอพบกับปอโต อาแซดอักมาพบกับเฟเนบาเช่ และอาแจ็กซ์พบกับมัคคาบีเทลอาวีฟ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน รวมทั้งข่าวสารเกี่ยวกับศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล 2024-2025 ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ